วันนี้วันอาทิตย์นะครับเมื่อวานนะครับมีคู่ดราม่าวันอาทิตย์วันนี้วันที่16นะครับมีนา2568เมื่อวานมีคู่ดราม่านะครับผมน่าจะเป็นคู่22ล้านนะฮะนะจะ ก็ผมจะไม่พูดอะไรเยอะแยะเนาะนะครับผมเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงครับเสี่ยเล่าให้ฟังหน่อยนะครับอ่ะนี่คือประเด็นคู่ดราม่า22ล้านนะครับส่วนประเด็นที่มันเป็นดราม่าก็คือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับ ผมอาจจะไม่อยากจะเอ่ยชื่อ ซุ้มฟาร์มไหนๆทั้งนั้นนะครับผมอยากจะเอ่ยชื่อว่า ซุ้ม A ซุ้ม B ซุ้ม A เนี่ย มีน้ำ ในกระทะ ที่รองน้ำที่มันจำนวนเยอะและมีผสมอะไรลงไปก็ไม่แน่ใจทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นการที่เขาจะวางยาไก่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนทำน้ำในการพักยกเนี่ยมันจะมี กล้องถ่ายทอดสดเพียบเลยมันจะมีอะไรพวกนี้เขาก็เอากล้องตรงนี้ไปให้กรรมการดูกรรมการก็พิจารณานะครับว่าตรงนี้มันถูกต้องหรือเปล่าพี่อย่างนั้นอย่างนี้นะครับพี่เอแกก็ไม่ใช่ผมก็เอาน้ำอะไรของผมทั่วไปนี่แหละ มันเป็นสูตรของผมอะไรอย่างนี้โดยประมาณนะครับ ส่วนซุ้มบีก็เอาเฮ้ยถ่ายคลิปไว้เอาไปให้กรรมการดูว่ามันดูแล้วมันไม่เคยเห็นนะแบบนี้แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็เลยไม่ได้เอาเข้าในยกต่อไปนะครับ นะเรื่องนี้ก็ สอนให้รู้ว่า ถามว่ามันทำได้ง่ายหรือยากไหมในการที่จะวางยาไก่ต่อหน้ากล้องเยอะๆเนี่ย น้ำอย่างนั้นอย่างนี้ ยากนะครับมันเป็นไปได้ไม่เป็นไปได้ยากมากเลยเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำ นะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยน้ำอะไรก็แล้วแต่อยู่ในตัวไก่เนี่ย ก่อนที่จะปล่อยไก่เขาก็ต้องเอามาเช็ดใต้ปีกเช็ดใต้ขาเช็ดหน้าเช็ดอะไรแล้วเอาน้ำให้ไก่กินอยู่ดี นะครับเราจะต้องเอาน้ำให้ไก่เรากินอยู่ดีน้ำที่เราเช็ดออกจากตัวไก่เรานั่นแหละ แล้วก็จะมาวางยาอะไรอยู่ตรงหน้ากล้องเยอะๆเนี่ย ใช่ไหมครับเป็นไปได้ยากไหมล่ะ มันจะมาทำอะไรอยู่ตรงหน้ากล้องเยอะๆเนี่ยนะ ถ้าจะทำมันก็จะต้องแบบ มีเกลือเป็นหนอนไหมนะครับ นะทำมาจาก มีคนในคิดไม่ซื่อมีมือน้ำโดนซื้อไหมอะไรพวกนี้นะครับมันก็ต้องทำมาจากบ้านนู่นถ้าจะทำเนี่ยนะครับ นะ ผมก็พอมีความรู้บ้างพอรู้จักคนที่มัน ไปหาวางยาไก่ชาวบ้านเขาเนี่ยก็พอรู้จักเขาก็เล่าให้ฟังมันทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่อย่างนี้มันเป็นไปได้ยากนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะทุกอย่างเกิดขึ้นได้ส่วนซุ้มบีเนี่ยเป็นยังไง โอ้22ล้านเนาะก็คือข้างละ11ล้านอ่ะ ถือเงินเยอะเลยเงินพี่น้องชาวบ้านนะชาวไร่ชาวสวนอะไรเงี้ย ช่วยกันไปก็เป็นห่วงนะสิในส่วนนี้ก็ดูสิสงสัยอยู่ๆไก่เป็นต่อแล้ววิ่งหนีทำไงอ่ะอยู่ๆไก่ตีไปตีมาออกแบบปกติไม่ปกติแล้วทำไงถ้าเราไม่แย้งก็เลยแย้งไว้ประมาณนั้นครับเป็นกำลังใจให้ทั้ง3ทีมงานนะครับสวัสดีครับ